สวัสดีครับทุกคนผมนอตครับและนี่คือเกม My Time at Sandrock part ที่ สามสิบหก นะครับ part นี้เริ่มต้นก็คือผมจะไปปลูกต้นไม้ก่อน <laughs> ไหนดูขอบตาดำสิ หายยัง เออ หายแล้ว แล้วก็ผมจะพอปลูกพอผมปลูกต้นไม้เสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะไปส่ง quest เอ่อ โดยการไปที่บ้านของทูดี้หรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ โดยการเอ่อเอาบ้านของบันโจไปให้นะครับ ไปติดตั้งบ้านให้เขา โยบันโจ โอ้โห น้อง ผมรู้สึกผิดอะที่เมื่อวานผมทำ quest น้องไม่เสร็จอะอะไรอะจดหมายจากศาลากลาง เดี๋ยวดูสิลินดาที่เคารพรัก ขอบคุณอีกครั้งที่คุณให้ความร่วมมือกับการทำแบบสำรวจของเราก่อนหน้านี้ แต่ว่าผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าช่วงนี้คุณทุกคนค่อนข้างจิตตก ดังนั้นพวกเราจึงตัดสินใจสร้างโปรเจกต์ความบันเทิงเพื่อให้คุณได้รับการผ่อนคลาย เรื่องนี้คุณต้องมีส่วนร่วมด้วย เมื่อคุณว่างโปรดมาที่ศาลากลางเพื่อพูดคุยรายละเอียดกับมาทิวดา ขอให้แสงสว่างอยู่กับคุณ สมาคมแสงนำทางเมืองชาชีวันที่สิบเดือนฤดูใบไม้ร่วงปีหนึ่ง ขอบคุณครับ อันนี้ผมจะเปิดให้ แล้วทุกคนก็พอดเอานะครับ เรียบร้อยนะ อืม อันนี้กล่องพัสดุ ถ้าสมมติว่าเรามาเก็บรอบเดียวนี่มันจะเป็นไรไหมวะ แบบว่าผมขี้เกียจมานั่งเก็บทีละรอบทีละรอบอะ <laughs> ความขี้เกียจของตัวผมนั้นมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน แล้วก็วันนี้ต้องทำกล่องไปให้ ทูดี้ แล้วนะครับ กล่องเก็บของ ทูดี้ บ่นอยากได้ อืม ทำมาหนึ่งใบ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ปลูกผักก่อน ยัดเข้าไปจึ้งๆไปครับ จึ้ง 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 เออ ซึม ซ้ำ ตูม ตาม พุจิปัก กลักกลัก พุจิปัก บุ่มบุ่ม เออ โอ้ย หมดพอดีเลย สิบสี่ อัน <laughs> อันนี้ผมจะปลูกเป็น อืม เป็นต้นนี้ละกัน นี่ โอ้ ใช้ช่องเยอะมากครับ เออ แล้วก็สองช่องที่เหลือจะปลูกต้นกุหลาบครับ แทงเข้าไป แทงเข้าไป อืม เยี่ยม อันนี้อีกสามวันจะโตแล้ว เยี่ยม ให้ตายสิ อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวผมรดน้ำก่อน ไอเดี๋ยวเราเอาแท่งเหล็กไปให้ตะลุงกัน โอ้ บันโจนายตื่นแล้วเหรอ แหม วิ่งแจ๋นเชียว <laughs> ตะลุง อ๋อ ตะลุงชื่อเจสัน โอเค
Hello.
จะได้จำไว้ อันนี้ไปครับลุง แคกทำเสร็จแล้วเหรอ ขอบคุณมากเลย
I see ya.
อืม ที่จริงทำเสร็จแต่เมื่อวานแล้วอะ แต่ว่าลุงนอนอยู่ในห้องอะ <laughs> เดี๋ยวผมว่าผมเหมาของพวกนี้เลยดีกว่านะครับ รีบเหมาก่อนตอนที่เรา ตอนที่เรามีเงินนะครับ ก่อนที่เราจะไม่มีเงิน <laughs> คติประจำใจบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ตังหายไป สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท โอ้ย เดี๋ยวเราซื้อไม่หมด เออ โอเค ตังเหลือ สามพัน เสียตังค์เยอะจริงๆเลยวันนี้ <laughs> เสียเยอะทุกวันเลย อะไรอ่ะ เครื่องบดพลเรือน ได้พันเจ็ด โครงเหล็กอีกแล้วเหรอ ห้าพันเจ็ด มีอะไรที่ฉันจะไม่รับนะ รับสิวะ <laughs> เตาคารันดัมโอเคอันนี้ของเอ่ออามิล่านะครับ ของสาวเราต้องรับอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวไปทำเตาคารันดัมแล้วก็ทำไอ้นี่ครับ โครงเหล็ก ให้ไฮดี้พร้อมกับเอาไอ้นี่ไปส่งด้วยพอดี เอ้ยเดี๋ยวนะ เราทำได้ปะวะ ผมรู้สึกว่าแท่งแท่งไอ้นี่เราไม่พอเนี่ย เอ่อแท่งแท่งเหล็กอะครับ น่าจะทำไม่ได้นะ น่าจะต้องค้าง quest ครับวันนี้ <laughs> ค้างอีกแล้วเหรอวะ <laughs> ว่าแต่ไฮดี้จะเอาโครงเหล็กไปทำอะไรนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องทำไว้เยอะๆซะและอีโครงเหล็กอะไรนั่นน่ะ เออเบรกม้าไว้ก่อนเลย อ่า นี่ เราไม่พอจริงด้วยครับ อืมทำไว้เยอะๆเลย นี่ทำเตาคารันดัมได้แล้วครับ สี่เตา โอเค แล้วก็ผมจะอัพ เอ่อ เตานี้เพิ่มดีไหมวะ เตาคารันดัมใช้สองเลยเหรอ แล้วก็แท่งทองแดงธรรมดาอีก โอเค อืม แท่งทองแดงธรรมดานี่ต้องอัพตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงจริงด้วยครับ อืม ยัดเพิ่มไปเลย เดี๋ยวโดนแน่ โดนแน่ ผมบอกเลย ไอเตาพวกเนี้ย อ่า เดี๋ยวเราเอา quest นี้ไปทำด้วยเลยครับ นั่นก็คือ quest ของภารกิจสวนบุปผานะครับ ต้องเอาดอกอันนี้ดอกใหญ่หกดอกแล้วก็ข้าวทราย โอเค เอ่อ อันนี้อันไหนวะ นี่ไงหกดอกแยกมาหกดอก แล้วก็ข้าวทรายหนึ่งโอเค อ่ะ เรียบร้อย ไป เราไปทำ quest กันดีกว่า อ่า วางเข้าไป อืม นี่เรา นี่คือเราวางแล้วใช่ไหม โอเค <laughs> โห เก่งชะมัดเลย วางบนหลังม้าได้ <laughs> วางเข้าไป เออ ไหนๆก็อยู่หน้านี้แล้วครับ แวะหาไฮดี้ก่อน ไฮดี้ วันนี้ฉันเอากล่องเก็บของมาให้เธอ นี่เอาไป บวกสิบห้าเลยครับ ว้าว ลินดา คุณรู้ได้ไงว่าฉันอยากได้เจ้านี่ ขอบคุณนะ
Catch you later.
<laughs> ก็บ่นออกมาซะเสียงดังขนาดนั้นนะให้ตายเถอะ เจอกันใหม่เด้อ เฮ้ย อันนี้อะไรอะอะไรอะหีบเครื่องมือดัดแปลง โห มันแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ อ๋อ ก็คือสามารถเปิดโหมดดัดแปลงบ้านได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องมาที่นี่ อืม ก็โอเคดีแฮะ เดี๋ยวไว้วันไหนเรามีตังค์เราค่อยมาซื้อแล้วกันนะ <laughs> เออ วางเพิ่มเข้าไป แล้วก็ไปหามาทิลด้าอยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ใกล้ๆเราเลย โย มา ทิลด้าลินดา
How are you?
คุณมาแล้วเหรอ โอ้โห สองป้ามาเจอกัน แต่ผมเลือกป้าซ้ายนะ ผมไม่เลือกป้ากลาง
I take it you got our letter?
<laughs> อะไรนะ คุณได้รับจดหมายของเราแล้วใช่ไหม
My, that Burgess.
นับว่าเจ้าเด็กเบอร์กิสนั้นมีน้ำใจ
That child went around to everyone in town to check up on their wellness.
เป็นห่วงสภาพจิตใจของทุก คน
He has such a big heart.
จึงไปสอบถามทุกคน อืม
The results he came back with,
หลังจากที่
I must say, were rather shocking.
เอ่อฉันดูผลสำรวจ ฉันก็รู้สึกกังวลมาก จากแบบสำรวจพบ
eighty percent of those who took the survey reported that they were at least suffering some form of anxiety.
ว่าประชาชนมากกว่าแปดสิบ เปอร์เซ็นต์ของเราต่างรู้สึกเครียดและ วิตกกังวลต่างๆ บางส่วนก็เพราะ เรื่องลิซาร์ดแมนและอีก
Some from the Geeglers,
ส่วน
some from the state of things.
เอ่อเพราะเรื่องอื่น
So I got together with our resident expert in fun, Katori,
ไม่ ผม ไม่ได้รู้สึกอะไร เลยจริงๆ ป้า มันไม่รู้สึกอะไรจริงๆ
and...
นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ดังนั้นฉันจึงเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านความบันเทิง คาโทริมาพูดคุยปรึกษากับโปรเจกต์ความบันเทิง
Well,
อ อืม ถ้า งั้น
Why don't you tell our fine builder friend here what we came up with?
ต่อจาก นี้คาโทริ คุณช่วย อธิบายให้เจ้าของเวิร์กช็อปของเราฟังได้ไหมครับผม
It's my pleasure, Minister.
ด้วยความยินดี ประธานขอบคุณอีก
I must thank you again for getting the church to support this project.
ครั้งที่ทาง สมาคมให้โอกาสฉัน ได้ผลักดันโปรเจกต์นี้
See now,
ณ ตอน นี้
way I see it, the only cure to these psychological drudgery type have you do, how do you do's
การ ผ่อนคลายอารมณ์ของทุกคนเป็นสิ่งสำคัญ แต่เพื่อให้บรรลุเป้า หมาย เราควรทำอย่างไร
is one word:
คำตอบมีแค่ข้อเดียว นั่นก็คือความบันเทิง
entertainment.
โอ เค
Seeing as Gecko Station has recently become unoccupied, we now have the opportunity to turn a negative into a positive.
หลังจาก ที่เอาชนะ ลิซาร์ดแมนทะเลทรายฝั่ง ตรงข้ามหุบเขาก็มี พื้นที่ใหม่ที่ให้พวกเราสามารถ ใช้ได้
I present to you
ดังนั้นฉันเลยคิดวิธีหนึ่งออกเอ่อ
sand sledding.
ที่จะใช้ประโยชน์
But we won't call it that. No,
ด้วยกันทั้งสอง ฝ่ายก็คือการ
too simple.
สร้างลานสกีทราย
We'll call it sand running.
เพื่อความเพื่อเปลี่ยนความกลัวของทุกคนที่มีต่อรังลิซาร์ดแมนให้กลายเป็นความชอบ
Sounds sleek and sophisticated.
สกีทรายฟังดูแล้ว ทันสมัยและขั้นสูง
Something the youth can identify with. Our tourism profits will quintuple overnight,
วัยรุ่นจะต้อง ชอบแน่เมื่อโปรเจกต์นี้สร้างเสร็จ ราย ได้จากการท่องเที่ยวของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นตัวแน่
and the mental health crisis, I assume,
โอ้ แน่นอนสภาพจิตใจของชาวเมืองเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
will also be resolved.
This is where you come in, Builder.
อืม ตอนนี้ ต่อไป ก็คือส่วนของคุณ
We need you to help us build up some of the things involved in creating such an attraction.
เจ้าของเวิร์กช็อป พวกเราอยากให้คุณ สร้าง สิ่งที่สามารถช่วยดึงดูดนักผจญภัยและนักท่องเที่ยวเอ่อให้มาที่ลานสเก็ตทราย
I've already explained our needs to Mianne.
ฉันได้บอกกับมีอันแล้ว เธอจะรับผิด ชอบการทำพวก sandboard ส่วนคุณ
She'll be making the sand sleds. I need you to help us make the sign-in table.
ก็ช่วยทำ โต๊ะลงทะเบียนแล้วกัน นี่คือแบบแปลนที่ฉันเขียนเองรับไปสิ
Here is the diagram. I drew it up myself.
โอเคครับ
When you're done, please install north of the old Geegler building.
หลังจากทำเสร็จแล้วก็ติดตั้งไว้ ที่พื้น ที่ว่างใกล้กับสถานีลิซาร์ดแมนก็พอโอเค
How lovely!
งั้นก็ตกลงตาม นี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
Love it when a plan comes together.
เราดูความ สำเร็จของพวกคุณนะ
Looking forward to seeing what the two of you come up with.
โอเคครับ ป้ามาทิลด้า อืมคุณเอา
Hey there!
อ่า คุณเอาอะไรไปดีนะ คุณเอาดอกกุหลาบไปแล้วกันโอ้ป้ามาทิลด้าชอบดอกกุหลาบ เยี่ยมไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งบ้านแมวตรงนี้ โป๊ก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 เฮ้ยอ้าวแล้วเราไปอยู่ในบ้านแมวเฉยเลย อะไรวะเนี่ย
Well, looky there.
ว้าว บ้านแมวทำเสร็จ
That there's a cat house if I ever seen one.
แล้ว เจ้าหัวหน้ามีบ้าน แล้วต่อไป
All we can do now is hope that this improves Banjo's condition.
ฉันหวังว่าจะไม่ฉี่ไปทั่วอีกครั้ง ครั้งนี้ขอบคุณมากนะลินดา
Thanks a lot.
ฉันไม่คิดว่า นายจะชอบ
We'll make a critter lover out of you yet.
สัตว์เหมือนกัน อืม ชอบเหมือนกัน โอ้ น้องดีใจใหญ่เลยครับ <laughs> น่ารัก เจอกันใหม่นะ หูด้วยความชอบของทุกคนเลยครับ อ้าว บรรจูกับนีโม่ หวังว่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทต่อกันนะ ฉันไปละ อ่ะ วางดอกไม้ต่อครับ บึ้มเข้าไป เออ เยี่ยม ทำไมวัชพืชมันเยอะจังวะกระถางเนี่ย <laughs> อีกอันหนึ่งครับ เออ สร้างความสดใสให้กับเมืองนี้ด้วยต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาไอ้นี่ต่อเลยครับ อาวิล่า พอดีแหละบ้านอาวิล่าอยู่ตรงนี้ หวังว่าอาวิล่าจะอยู่ในบ้านนะ ไปเข้าไปในบ้าน ขี่ม้าเข้าบ้านเลยครับ <laughs> ถ้ามาเข้าบ้านด้วยนี่ตลกมากเลยแล้วแหละอาวิล่า ฉันเอานี่มาให้เธออะเตาคอรันดัม อืม ขอบคุณนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหโหโห ขึ้นเต็มจอเลย <laughs> เฮ้แซก ฉันทำ quest เสร็จแล้วนะ สมาคมการปลูกผักของเรามันต้องยิ่งใหญ่โว้ย เพราะฉะนั้นขอที่อัปเกรด พื้นที่ดินด้วยนะ <laughs> นี่แซก อันนี้ไป ฉันบอกแล้วว่าฉันทำผลงานเสร็จแล้ว เฮ้ ฉันได้เห็นต้นไม้พวกนั้นที่คุณจัดแล้วสวยมากเลย ใช่ไหมล่ะ ขออภัยดันบีบอกว่าเพื่อให้คนยอมรับงานของฉันมันต้องเป็น เอ่อ มันต้องมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ดูเหมือนฉันจะไม่เหมาะกับเพราะว่ามีชีวิตชีวาเอาซะเลย <laughs> อย่างไรก็ตามมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะลินดา อืม ไม่เป็นไร โอเคครับ โอ้โห ได้ค่า อี พี กับตังค์เพิ่มขึ้นเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปลงดันเหล็กกันต่อดีกว่านะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมต้องการไอ้นี่มากเลยอะ ทำ <laughs> ทำไอ้นี่ครับ ทำเหล็ก แล้วก็ต้องไปทำโครงเหล็กอีก โอ้ วุ่นวายมาก และไหนจะต้องการแร่ไฟด้วยนะครับ แร่ไฟหรือแร่อะไรสักอย่างวะ ผมจำไม่ได้ฮะ <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นแร่ที่ต้องขุดจากหน้าดันน่ะ อันนั้นแหละ ผมรู้สึกว่ามัน มันเริ่มร่อยหรอแล้ว เราทำแท่งเหล็กไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีแท่งนั้นครับ เราต้องการแท่งนั้นเอามาทำเป็น เอ่อ เหล็ก แล้วก็เอามาคราฟเป็นโครงเหล็กอีกทีนึง โอ้ วุ่นวายมากครับ โห นี่แร่อะไรวะเนี่ย ทำไมมันสีไม่เหมือนเพื่อนวะ อะไรอะ ลาซูไลท์ อู้ จริงเหรอ หาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไอเราก็พยายามหาตั้งนาน เจอโห ลาซูไลท์จริงด้วยครับ เอ่อ เออ นี่ อืม เออ เออ มันชื่อแร่วาเลดีเนียม วาเน วา วาเน วาเนเดียมดิบ อะไรเบเซียม เลียม โฟม เซียม อะไรทั้งอย่างของมันนะ อ่านยากชิบหายเลย <laughs> ที่จริงมันก็อ่านไม่ยากหรอก แต่ผมเนี่ยพูดยาก <laughs> เราลองมาตรงถังระเบิดนี้ดิ เฮ้ยนาย โอ้โห อย่างแรง <laughs> แล้วผมจะไปตีมันเพื่ออะไรวะเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยบ่ายสองแล้ว โอเค แร่ไฟผมเยอะแล้วครับ มี สี่สิบ ก้อนเนี่ย เดี๋ยวเราไปขุดเหล็กกันต่อดีกว่า อืม ต้องไม่ลืมสแกนที่จะหาทางไปต่อนะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ข้างล่างเนี่ยเหรอ หวังว่าขุดลงไปจะไม่น่านไงแล้ว ตอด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 เลยเนี่ย <laughs> เออ อ่ะ ขุดลงตรงนี้น่าจะ โอ้ย ให้ตายสิโว้ย มันมีทางไปต่อไหมเนี่ย เออ เออ อันนี้คือไปต่อยังไงวะ เดี๋ยวลองสแกนดูกัน ต้องเสี่ยงดวงเหรอ ต้องแบบ อ๋อ แบบเสี่ยงดวงแบบหาทางลงเงี้ยเนี่ยนะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นทางขาดครับ เป็นทางลงปะเนี่ย ไม่ใช่อีกแหละ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่มีนี่ไม่รู้แล้วนะว่าลงยังไงเนี่ย เออ นี่ไง เดี๋ยวผมแวะตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้มีไอ้นี่ตั้งสองอันเนี่ย อะไรอะตุ๊กตา อืม อืม เออ โอ้โห อันใหญ่จังวะ โอ้ เราได้เศษซากดาราศาสตร์แล้วครับ อืม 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 อันนี้ไม่มีทางลง โอ้โอ้ นี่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 ทางลงทางลงปึ๊บ โอเค ทางไปต่ออยู่ไหนนะทางไปต่ออยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงข้างล่างนี่ครับไม่เจอของเฟสของชีเหินจริงไหมเจอแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลย <laughs> ผมนี่มันดวงแย่จริงๆเลยอะเดี๋ยวผมเลิกขุดแล้วครับเลิกผมเลิกขุดพวกดินพวกอะไรละ เดี๋ยวมาขุดพวกแร่ไพรดีกว่า แร่ไพไลท์เออ มัน เดี๋ยวจะติดแวะมากเกินไปครับ <laughs> เพราะว่าเป้าหมายหลักของเราจริงๆแล้วเนี่ยเรามาแค่ขุดเหล็กพวกนี้ครับ เราไม่ได้มาขุดอะไรอย่างอื่นเลยโอเค stamina หมดพอดีเราได้มาหนึ่งร้อย สิบสองอัน ก็ถือว่าโอเคก็ได้อยู่ครับเราสามารถอัปเกรดเครื่องบดได้แล้วครับ ใช้ของโอ้ยไม่เยอะมาก อืมอัปเกรดไปเลยบึ้ม เยี่ยมเครื่องบดใหม่ของเรา ต่อไปผมจะทำแท่งทองแดงเพิ่มนะครับ อืมทำเพิ่มไปสิบสองอันเลยเออ แล้วก็เอ่อน็อตจะหมดแล้วเดี๋ยวทำน็อตเพิ่มด้วย เรียบร้อย ที่เหลือก็ให้มันปั่นคิวมันไปครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็น แท่งเหล็กเท่ากันเอ้ยแท่งเหล็กเออ เออยัดไป ยัดไปอีกคิวหนึ่งครับเรียบร้อย เราเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีแท่งเหล็กแบบใช้แบบ อิ่มหนำสำราญ <laughs> ตรงนี้ผมจะทำเป็น แท่งแมกกานีสละกันเพราะว่าแท่งแมกกานีสเรามีแค่ยี่สิบแปดแท่งเองครับทำเพิ่มไว้เยอะๆเลยแท่งเหล็กเราหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้กรวดผมเต็มแล้วแฮะ อ่า เดี๋ยวผมเอากรวด ไปทำอะไรดีวะกรวดมันทำอะไรได้บ้างวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนสิ เผื่อมันจะเอามาทำเป็นแบบการปั๊มเวลอะไรเงี้ยของเราได้นะ โอ้กรวดใช้ในการทำแท่งเหล็กหล่อได้เหรอเนี่ย โอ้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อืมมีอะไรที่ใช้กรวดทำได้บ้างกระจกเหรอโอ้กระจกใช้กรวดเหรอเนี่ยโอ้เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวทำกล่องอ่า กล่องเก็บของเพิ่มอีกกล่องหนึ่งแล้วกันนะเอาเป็นกล่อง copper ไปเลยครับแล้วก็เอามาวางไว้ตรง ตรงนี้เป็นคอลเลกชันเพิ่มเติมจาก dungeon ที่เป็น dungeon ใหม่นะครับ อืมวางไว้ อันไหนที่มันเป็น drop จาก dungeon ใหม่ผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ผมจะสร้าง ประกอบโต๊ะลงทะเบียนลานสกีทรายนะครับ ไหนดูซิมันใช้อะไรทำ อืม อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง ใช้เปลือกยางสามท่อทองแดงแปดอิฐหินแล้วก็แผ่นทองแดง <laughs> ไม่เคยพอจริงๆของที่เรามีเนี่ยให้ตายสิวะแท่งเหล็กหล่อเรามีหกแล้วเดี๋ยวผมลองเก็บขึ้นมาดูซิ ว่ามัน เอ่อสามารถทำ กรงเหล็กได้หรือยัง ยังไม่ได้อีกเหรอ ขาดสองครับโอเคไม่ยากไม่ยากแป๊บเดียวแป๊บเดียว วันนี้น่าจะทำเสร็จครับแต่ว่า จิตวิญญาณแห่งความบันเทิงเนี่ยน่าจะทำไม่เสร็จภายในวันนี้แน่นอนครับเดี๋ยวผมไปซื้อ เอ่อหินลับมีดจากหูกัวก่อนผมจะทำขวานใหม่ เป็นขวานเอ่อขวานเหล็กนี่อันนี้ครับซื้อมาเลยสองก้อนเพราะว่ามันต้องใช้สองก้อน อ่าอยู่ไหนวะ นี่ไง บึ้มเข้ามา อะไรอ่ะ โอเคออฟก็กากเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ไหนมาดูซิเราสามารถตีบวกได้หรือเปล่า โอ้เรามีแปดครับโอเคเราตีบวกได้นะแต่ว่าเราตีบวกขวานเหล็กก่อน ฮึบเข้าไป อะไรอ่ะเพิ่มความเสี่ยงการรวบรวมเพิ่มความเสี่ยงการรวบรวม แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค เบญจามไม้ stamina โอเคมีโอกาสได้ stamina เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ point นะครับ ขอให้ orb นี้ยังอยู่นะ ผมตีอีกรอบหนึ่งแล้วกันให้กลายเป็นสีม่วงป้างเข้าไป ฮึบ โอ้โหได้ของโคตรดีเลยให้ตายสิเออ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม <laughs> กลายเป็นว่าเอ่อขวาน ขวานตัดไม้ของผมเนี่ย ออฟดีกว่าไอ้นี่ pickaxe ที่ขุดอะ ปกติ pickaxe ที่ขุดมันต้องออฟดีกว่าไม่ใช่หรอวะ <laughs> เดี๋ยวเรามาแวะกินอาหารหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูตังค์ก่อน สามพันห้าร้อย โอเคเมนูพิเศษวันนี้เป็นโจ๊กเนื้อสวมทะเลทรายแล้วก็มันฝรั่งเผ็ดเปรี้ยวโอเค ยัดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยเมนูไหนที่แพงนะนี่ผมรู้สึกว่าค่าอาหารนี่มันถูกลงหรือเปล่าวะ เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ก่อนมันจะมีเมนูหนึ่งที่ราคาเก้าสิบบาทเลยครับ เอาเป็นหัวปลาเพจแล้วก็ อันนี้ละกันอ่าปลารสเพจนะครับ <laughs> ค่าอาหารวันนี้ก็ พูดเลยเลยว่าเกือบสามร้อยนะฮะ <laughs> ยิ่งตังเยอะยิ่งใช้เยอะ อืมเดี๋ยวผมซื้อน้ำวันนี้ผมยอมเสียตังค์เพิ่มแล้วกันนะครับ ผมซื้อห้าสิบถังเลยในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทผมว่าวันนี้ถูกอยู่นะ แล้วก็ซื้ออันนี้ไปด้วยครับ บวกกับไอ้นี่ด้วยเลยครับ อ่าปุ๋ยผมซื้อสัก ห้าสิบบาทละกันเอ้ยห้าสิบถัง โอเคตังเกือบหมดพอดีครับ <laughs> ให้ตายสิวะเดี๋ยวแวะตัดไม้ด้วยเลยครับโหเบอร์เกสเดินอยู่นู่น หวังว่าคงจะไม่เดินมาเห็นเรานะเออเออเออโอ้ตัดไม้ได้เร็วขึ้นอย่างมากครับ เยี่ยมไปเลยบอกเลยว่าโคตรชอบเออไอต้นไม้ต้นใหญ่นั้นผมตัดได้หรือยังวะ ถ้าผมตัดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะอ่ะลองตัดดูสิ <laughs> ขอสักสองสามต้นนะเพื่อนหวังว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ เออ <laughs> จะโดนด่าไหมเนี่ยให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราไปตัดแอบตัดไม้ของเบอร์เกสอยู่นู่นด้วยครับ <laughs> เบอร์เกสไม่อยู่ไม่รู้หรอก <laughs> แต่ว่านะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆมี quest ตัดไม้มาเนี่ย แล้ว เออ แล้วเราเป็นคนเดียวที่ทำ quest ไอ้ไม้ไอ้ boxwood อะไรนี้ได้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าทุกคนเนี่ย จะหันหน้ามาทางเราแล้วก็ สงสัยว่า <laughs> แกสินะ <laughs> อย่างแน่นอนครับ ผมคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ เพราะว่าทั้งเมืองเนี่ย คนที่ตัดไม้ต้นนี้ได้ ผมว่าน่าจะมีแค่ตัวผมคนเดียวเท่านั้นนะในตอนเนี้ย <laughs> ต้นไม้นี่มันจะโตตอนไหนวะเนี่ย ขอโทษนะเบอร์เกส <laughs> มันก็รู้สึกผิดอยู่นะ แต่ว่าใจหนึ่งมันก็แอบขำเล็กๆครับ <laughs> โอ้โห ผมว่าผมจะไปตัดต้นนู้นซะหน่อย แต่เบอร์เกสอยู่ใต้ต้นนั้นครับ โถ่เอ้ย ไอ้ต้นกระบองเพชรต้นพวกนี้ก็ซวยไปหน่อยแล้วกัน <laughs> เออ บ้าจริง เบอร์เกสทำไมนายไปอยู่ตรงนู้นน่ะ โถ่เอ้ย โอ้วันนี้ผมบอกเลยว่าการตัดไม้ต้นใหญ่นั่นคือแบบโคตรคุ้มครับ ดูสิ ได้มาเจ็ดสิบเจ็ดอันเลยอะแล้วก็ได้ไม้ธรรมดามาแปดสิบแปดครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ ไอ้หนังต้นไม้กับเอ่อไอ้ไม้ boxwood อะไรเนี่ย ต้องมารอดูว่ามันจะทำอะไรได้ในวันหน้านะครับ แล้วก็ได้น้ำค้างมาสี่สิบเจ็ดเลย ของโคตรดีเออเก็บใส่กล่องให้หมดครับ เดี๋ยวก่อนไปนอนเรามาหว่านปุ๋ยกับรดต้นไม้กันหน่อยดีกว่านะครับ เออ ลดไป ดูดิใช้ตั้งสองถัง โห บอกเลยว่า โคตรแพงครับกับการรดต้นไม้ทีหนึ่งเนี่ย ให้ตายเถอะ ทำไมต้นน้ำพวกนี้มันจะกินน้ำกับกินปุ๋ยไม่เท่ากันวะ มันไม่สมมาตรอะ เห็นแล้วมันรู้สึกแบบ มันหมั่นเขี้ยวอะ เข้าใจไหม <laughs> มันรู้สึกแบบหงุดหงิดมากเลย โอ้ย เสียงเสียงลงแล้ว น้ำวันนี้ใช้ไปเยอะมาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทำเพิ่ม สิบสี่ถัง โอเค เดี๋ยววันไหนน้ำถูกๆนี่ผมต้องไปกวาดซื้อมันมาแล้วครับ ไม่งั้นไม่ได้ อืม เยี่ยม พลังงานเรานี่เริ่มแบบว่าเหลือเฟือละ ผมเริ่มไม่สนใจละ อ่า เดี๋ยวนะ มาทำไอ้นี่ก่อน แท่งเหล็กหล่อ อ่ะ หยิบมา ทึบ แล้วก็อันนี้ยกเลิกไปก่อนครับ ให้เขาทำแท่งทองแดงไป เอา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 ผมไปยกเลิกทำไมเล่า อืม แล้วก็แท่งทองแดงอยู่ไหนล่ะ เออ นี่ไง ทำไปเก้าอันเลย ส่วนโครงเหล็กอันนี้เราทำสำเร็จแล้วครับ ปึ้ง ได้แล้วครับ ครบสามอันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาไปส่งกัน วันนี้น่าจะส่งไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันดึกแล้ว อืม วันพรุ่งนี้ผมว่าเราน่าจะสามารถประกอบโต๊ะไอ้นี่ได้นะครับ โต๊ะลงทะเบียนลานสกีทรายเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรา กดไอ้นี่ค้างไว้เลยดีกว่านะ อยู่ไหนวะไอ้โต๊ะลงทะเบียน นี่ โอเค ส่วนยางเรามีแล้ว แท่งท่อทองแดงเรามีแล้ว อิฐหินเรามีแล้ว เราขาดแค่แผ่นทองแดงเท่านั้นแหละครับ ซึ่งมันกำลังทำอยู่นะ อ่า อะไรอะ เดี๋ยวนะ ต้องการโต๊ะประกอบขั้นกลาง มีแต่แนวจริงๆ ให้ตายสิวะ <laughs> ม งั้น เราสร้างเป็นอะไรดีกว่าวะเราสร้างเป็นโต๊ะตีขึ้นรูปก่อนละกัน เราน่าจะหาได้ครับของ ก็ยังหาไม่ได้อีกเหรอ โถ่เอ้ย เอ้ย แต่ว่าพรุ่งนี้ เราก็นะเอ้ยเราได้แล้วนี่หว่า อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำ อีโต๊ะตีขึ้นรูปนั้นกันครับ ผมว่าเราทำได้ละอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำอีโต๊ะตีขึ้นรูปนี่นะครับผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรมากเลยแต่ว่ามัน ก็คงไม่พ้นเอ่อพวกเป็นโต๊ะอาวุธอะไรอย่างนั้นหรอกมั้งอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันหน้านะครับวันนี้ผมไปก่อนนะสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะบ๊ายบายครับ